สวัสดีครับ เราจะมาดูผลของการ drop test อาร์ตี้ของคลิปที่แล้วนะคะ มาดูกันเลยนะคะ ไหวอยู่ ไหวอยู่ครับ <laughs> แบตเด้งออกมาเลย แบต 4,600 มิลลิแอม
เราถึงดี
รู้สึกว่า A9 Pro แบตยังเยอะกว่าเลยเนี่ย 5,000 ดูเครื่องเด้งออกมาเลย ตอนที่อาร์ตี้ drop test ครั้งแรกนะคะ ฝาอ้าหมดเลย ปุ่มปิดเครื่องเด้งออกมา เครื่องยัดเข้าไปหมดเลยนะคะ กดได้แล้ว ปุ่มเร่งเสียงรีเสียงกดไม่ได้ กดได้แล้วได้แล้ว เขาบอกนิสัยอาร์ตี้กันนะครับอาร์ตี้เป็นคนที่ไม่ค่อยห่วงของ ใช่ไหม ปุ่ม home ก็ใช้ได้ตามปกติ
ไปสับที่หัวของ
ที่ชาร์จเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้เพื่อการศึกษา ด้านวิทยาศาสตร์ที่เขาอยากรู้ว่าด้านในแท็บเล็ตเป็นยังไงบ้างครับ โอ้โห ทารุณแท็บเล็ตนี่นะเอาฝาหลังมาสิ
นู่น
เขาบอกว่าแท็บเล็ตมันแกะฝาหลังไม่ได้ แต่เราแกะได้สำเร็จ
เอาไปไหนวะ
อยู่ไหนอะ เราแกะได้สำเร็จนะคะ เจอแบตด้วย แบตต้องขันน็อตออกมา
เกียด
ที่ขูดตรงนี้เป็นรอยนิดนึง
อ่ะเดี๋ยวผมอีก
รอยอย่างเงี้ย แล้วเราจะมาปิดแล้วนะคะ แล้วก็ลองเสียบสายชาร์จดู ปิด ปิด อย่าเพิ่งปิดสิเรียกแม่มาดูก่อน ทำไมมันปิดไม่ได้อะ ตี้ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ ปิดไม่ได้ หลุดเลย ปิดไม่ได้ สงสัยต้องใช้แบบนี้ก็ใส่เคสเอา ทำยังไงนะใช้แบบนี้ใส่เคส อ๋ออย่างนี้ไงนี่ไง ไหนเอามาใหม่ อ๋อทำแบบนี้ไปเดินห้างนี่เขามองกันทั่วห้างแน่นอนนี่ ต้องเปิดกล้องมาดู จะมาดูระบบ S Pen นะคะอาเตี้ยปากกามาหน่อย ปากกาจะสอดทางนี้ โอ้โห นี่ไง ที่สอดปากกา นี่สอดปากกาเป็นอย่างนี้นี่ นี่เสียบเข้าไปอย่างนี้ค่ะถ้าสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด